สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพักฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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 โอลาลาโอลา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 สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้พบกับคุณครูส้มค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล2/13 นะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยมหัศจรรย์เรื่องกล้วยกล้วยค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันที่1นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของกล้วยค่ะ และเด็กๆจะบอกชนิดของกล้วยได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะ ในวันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองกล้วยมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ให้เด็กๆท่องคำคล้องจองตามคุณครูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบคำคล้องจองกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ กล้วยมีหลายชนิด หนูลองคิดมีกล้วยอะไร กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ อร่อยมากมาย ประโยชน์มากมี อีกหนึ่งรอบนะคะ กล้วยมีหลายชนิด หนูลองคิดมีกล้วยอะไร กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ อร่อยมากมาย ประโยชน์มากมี เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบคำคล้องจองกล้วยกันเลยค่ะ โดยให้เด็กๆดูคุณครูก่อน แล้วทำตามได้เลยค่ะ เริ่มจากการนำมือของเราขึ้นมาสองข้าง สมมุติให้เป็นกล้วยนะคะ กล้วยมีหลายชนิด หนูลองคิดมีกล้วยอะไร กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ อร่อยมากมาย ประโยชน์มากมี รอบนี้ให้เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ กล้วยมีหลายชนิด หนูลองคิดมีกล้วยอะไร กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ อร่อยมากมาย ประโยชน์มากมี เก่งมากค่ะเด็กๆ จากคำคล้องจองเด็กๆรู้จักกล้วยอะไรบ้างคะ
กล้วยหอมค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยไข่ค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วเด็กๆเคยเห็นกล้วยที่ไหนบ้างคะ
ที่บ้านค่ะ ที่ตลาดค่ะ ที่สวนค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ ในวันนี้คุณครูก็มีรูปภาพกล้วยชนิดต่างๆมาให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ภาพแรก กล้วยชนิดนี้เรียกว่ากล้วยน้ำว้าค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าค่ะ
ชนิดที่สองค่ะ กล้วยหอม เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ กล้วยหอม
กล้วยหอม
ชนิดที่สามค่ะ กล้วยไข่ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ กล้วยไข่
กล้วยไข่
และชนิดสุดท้ายที่นำมาให้ดูในวันนี้ กล้วยเล็บมือนางค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ กล้วยเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนางค่ะ
เก่งมากๆค่ะ จากรูปภาพมีกล้วยอะไรบ้างคะ
กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยเล็บมือนางค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วที่บ้านของเด็กๆมีกล้วยอะไรบ้างคะ
กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้ววันนี้เด็กๆนำกล้วยอะไรมาบ้างคะ
กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยหอมค่ะ กล้วยไข่ค่ะ
เก่งมากค่ะ ในวันนี้คุณครูก็มีเกมจับคู่ภาพเหมือนชนิดของกล้วยมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพให้ดีๆนะคะ ว่าเหมือนภาพไหน ภาพแรกเลยค่ะ เหมือนภาพไหนคะ
ภาพที่สี่ค่ะ
เก่งมากค่ะ ภาพนี้คือกล้วยอะไรคะ
กล้วยน้ำว้าค่ะ
เก่งมากค่ะ กล้วยน้ำว้านั่นเองนะคะ ภาพต่อไป เหมือนกับภาพไหน
ภาพที่3ค่ะ
เก่งมากค่ะ ภาพนี้คือกล้วยอะไรคะ
กล้วยหอมค่ะ
เก่งมากค่ะ กล้วยหอมนั่นเองภาพต่อไป เหมือนกับภาพไหน
ภาพที่1ค่ะคุณครู
เก่งมากค่ะ ภาพนี้คือกล้วยอะไรคะ
กล้วยไข่ค่ะ
เก่งมากค่ะกล้วยไข่นั่นเอง ภาพสุดท้าย เหมือนกับภาพไหน
ภาพที่2ค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วกล้วยชนิดสุดท้ายคือกล้วยอะไรคะ
กล้วยเล็บมือนางค่ะ
เก่งมากค่ะ กล้วยชนิดนี้ก็คือกล้วยเล็บมือนางนั่นเองนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะ และในวันนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ ใบงานนี้นะคะให้เด็กๆเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ และ ระบายสี กล้วยชนิดต่างๆให้สวยงาม จากนั้นระบายสีดาวให้คะแนนตัวเองเลยค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ชนิดของกล้วยค่ะ
เก่งมากเลยเรื่องชนิดของกล้วยนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆบอกได้หรือไม่ว่ามีกล้วยชนิดไหนบ้าง
กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยเล็บมือนางค่ะ
เก่งมากเลยค่ะกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่และก็กล้วยเล็บมือนางนั่นเองค่ะเก่งมากๆเลย สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย